วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ ธันวาคม หกสาม ตั้งแต่เวลา แปดโมงเช้าฮอด ห้าโมงแลง ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องชาวชัยภูมิ ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิ กับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิ ผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งต้องเป็นคนสัญชาติไทยอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปในมื้อเลือกตั้ง มีชื่อในทะเบียนบ้านในเขตเลือกตั้งเป็นเวลาหนึ่งปีติดต่อกัน หลักฐานใส่แสดงตัวในการลงคะแนนคือบัตรประชาชน บัตรหรือหลักฐานที่ทางราชการหรือหน่วยงานรัฐออกให้ต้องมีหมายเลขประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก จำไว้เด้อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ ธันวาคม หกสาม นี้ ชาวชัยภูมิต้องรวมพลังออกไปใช้สิทธิ์ซอยกันกำหนดทิศทางการบริหารบ้านเฮา อย่าลืมเข้าคูหากาเบอร์ที่เจ้ามัก
เหยียบหางปลาข้าวเจ้าก็หยาสิกำขากระตา
สวัสดีสวัสดีเมืองไทย อีสานไม่ไกล สวัสดีชัยภูมิ
วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ ธันวาคม หกสาม ตั้งแต่เวลา แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็น ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องชาวชัยภูมิออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิ และนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิ ผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งต้องมีสัญชาติไทย อายุ สิบแปด ปีขึ้นไปในวันเลือกตั้ง มีชื่อในทะเบียนบ้านในเขตเลือกตั้งเป็นเวลาหนึ่งปีติดต่อกัน หลักฐานใช้แสดงตนในการลงคะแนนคือบัตรประชาชน บัตรหรือหลักฐานที่ทางราชการหรือหน่วยงานรัฐออกให้โดยมีหมายเลขประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก ชาวชัยภูมิไม่นอนหลับทับสิทธิ์ อย่าลืมเข้าคูหากาเบอร์ที่ท่านชอบ
อีสานไม่ไกล สวัสดีชัยภูมิ